เปิดคลิปยัง
ไปแล้ว
โอเคทุกคนวันนี้เราเปิดคลิปกันดึกมากนะเกือบเที่ยงคืนนะเพราะเรามีภารกิจที่จะเรียกว่าเร่งด่วนก็ไม่ได้เรียกว่าเร่งด่วนนะยังจำ EP ที่เราทำพิธีเห็นผีได้ไหมที่โดไปเอาเสื้อผ้าคนตายที่สุสานร้าง คลิปนั้นน่ะบอกเลยว่าหลังจากนั้นน่ะเราไม่กล้าเอาเสื้อเข้ามาในบ้านเราก็กลัวว่าไอ้อาร์ตมันจะไปดู
อืม
คลิปแล้วมันจะถามปรากฏว่ามันไม่ถามแสดงว่าช่วงนี้เนี่ยนะ มันไม่ได้ดูคลิปเรา
น่าจะไม่ได้ดู
มันทำอะไรช่วงนี้ทำไมมันถึงไม่มีกระจิกกระใจดูคลิปเราเลย
เด็กผู้ชาย
ฮะ
ผู้ชาย
แชทผู้ชายเหรอ นั่นไงเด็กที่ไหนวะ
ไม่รู้เห็นมันแชทอยู่
มีแชท
อืม
ชื่ออะไรรู้ปะ
ไม่เห็นนะเห็นแต่รูป
เห็นแต่รูปหล่อปะ
โอ้ยหุ่นดีอยู่นะ
หุ่นดีอุ้ยอาร์ตมันชอบแนวนี้นะทุกคน
อืม
ก็ ตอนนี้มันตายใจแน่นอนเพราะว่ามันจะจำไม่ได้คือความรักมันบังตา
อ่า
แล้ววันนี้เราจะลองดูว่าถ้าเอาเสื้อผ้าคนตายมาใส่มันจะเป็นยังไงแล้วสำคัญเลยนะตอนที่เราออกมาจากสุสานนั่นน่ะโดบอกว่า โดได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะด้วย
ใช่ได้ยินชัดเลย
ใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละมันก็เลยทำให้เรายิ่งสงสัยว่าไอ้เสื้อตัวเนี้ยมันเป็นเสื้ออะไร ตอนเนี้ยพี่วานก็เอามาแล้วนะ
อืม
เอาเข้ามา นี่นะก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นหรือเป็นอะไรก็ support พี่วานด้วยละกันเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะก่อนจะไปดูก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเดี๋ยวเราจะเรียกอาร์ตลงมากันครับทุกคน
อืม
ไปอาร์ต เงียบเงียบเงียบ ตอนนี้ตุ๊กตาเต็มบ้านนะนี่นะ ใครยังไม่รู้หรือว่ายังไม่เคยดูก็ไปดูที่ลิงก์นี่นะ
อืม
ทำไมตุ๊กตาถึงมาเต็มบ้านขนาดนี้นะทุกคนอาร์ต อาร์ต แชทผู้ชาย
ครับ
ทำไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรพี่
นั่นแหละโก มาแล้วมาแล้ว อะไร
อะไรพี่
ไม่พี่จะลองเสื้อดูหน่อยว่ามันใหญ่ไปไหมพอดีพรุ่งนี้จะใส่ไปถ่ายงานสปอนเซอร์
อืม
จะให้ใส่ตัวเนี้ยปลอมตัวเป็นขอทานพรุ่งนี้เล่นเป็นขอทานให้หน่อย งงไหม
เสื้อ อ๋อ
ลองดูซิว่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้างเข้ากับลุคไหม
ตัวเนี้ยนะ
นี่
ลองกันพี่
นี่พี่เอาไปไอ้นี่เลยนะเอาไปแบบไปฟอกสีให้มันดูเก่าๆฟอกเก่าเลยเป็นไง
ใช่แล้ว
เสื้อใหม่จริงๆอ่ะเสื้อใหม่
เสื้อใหม่อุ้ยซื้อมา
ลองเลยเหรอ
ถอดเลย
ลองดูดิแล้วก็เราอันนี้เราเก็บเบื้องหลังนะ เราพรุ่งนี้เราเริ่มถ่ายกลางคืนเดี๋ยวตอนเนี้ยลองใส่ดูแล้วลองนอนดูนะว่ามันระคายผิวไหมถ้าไม่ระคายก็จะซัก ถูกปะแล้วพรุ่งนี้เราจะใช้พ็อปนี้แหละ
ใช่
เฮ้ย
พอดีตัวเลยพี่
เอ้ยพอดีเลยอ่ะ
พอดีตัว
<laughs> จริง
ทีเด็ดเลยว่ะพรุ่งนี้เป็น ขอทานเราจะไปนอนหน้าเซเว่นกัน
แค่มาหน้าเซเว่น
อารมณ์ดี
เดี๋ยวอารมณ์ดีทำไมช่วงนี้อารมณ์ดีจัง
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
ฮะ
อะไรอารมณ์ดีจังช่วงเนี้ย
อะไร ฟังเพลงเยอะพี่
อ๋อฟังเพลงเยอะ
ลองใส่นอนเหรอตัวนี้
นั่นแหละอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปนอนละง่วงนอนตอนนี้ง่วงนอนมากจะเที่ยงคืนแล้วนี่เนาะ
ใช่ใกล้แล้ว
งั้นไปปิด ประตูปิดม่านปิดทุกอย่าง ไป ปิดไฟ
โอเค ตอนนี้นะครับพี่วานเขาก็หลับไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วเราก็จะปิดไฟแล้วก็จะเปิด night shot นะไออาร์ตอะมันโง่มันคงไม่สังเกตเห็นหรอกว่าเราตั้งกล้องไว้ โอเค
ทุกคนคงจะเห็นกันแล้วนะ เมื่อคืนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้าง พี่วาเนี่ยก็ไปดูจากกล้องที่แอบถ่ายเมื่อคืนนะ คุณโดคุณเห็นไหม
เห็น
เป็นไง
โหอย่างร้อน
ดีนะเมื่อคืนเราไม่ตื่นเนาะ เมื่อคืนมันเหมือนมันมีเสียงเพลงด้วยใช่ป่ะ
ใช่
ทำไมเราไม่ได้ยินอะไรเลยวะ
ก็หลับปกตินะแต่เพิ่งรู้ตอนเช้านี่แหละ
นั่นดิ ผมไม่เอาแล้วผมว่าอยู่ไม่ได้ละคุณอาร์ต
ครับ
เป็นไงบ้างเมื่อคืนอ่ะ
กูนอนปกติด้วยพี่
ทุกคนนอนปกติหมด ถูกไหม
ใช่
แต่ปัญหาก็คือคุณรู้ป่ะเมื่อคืนคุณเจออะไร
เจออะไรพี่
คุณลุกขึ้นมาลำจริงๆ
ฮะ ลำเลยเหรอ
เอายังไงดี โด อยู่ไม่ได้แล้วเนาะถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเราคงต้องไปวัดนะทุกคน
อืม
ตอนนี้เสื้อ เราควรที่จะกำจัดมัน คุณมากำจัดเลยเพราะคุณเป็นคนใส่อ่ะ
ยังไงเอาไปทิ้งเหรอ
ทิ้งไม่ได้อ่ะไปคุณมา คุณถือเลยคุณถือไอ้ตัวนี้แหละตัวปัญหา อ่ะ
นี่ทำอะไร
เผามันติ
เผาเลยเหรอ
ไม่ไหวอะอยู่ไม่ได้อ่ะ
อืม
ผมรับไม่ได้ นี่เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย คุณเผาเลย
แล้วพี่ไปเอาเสื้อตัวนี้เนี่ยมาเนี่ย
ฮะ
สุสานไง
เอาเดี๋ยวบอกเสื้อซื้อใหม่
ผมหลอก ผมอยากรู้ไงว่าเจออะไร
ติดไหมนะ
ติดไหมอะ เราคงต้องตอบเผามาแล้วล่ะ เก็บมันไม่ได้ละ
อุ้ย มาว่ะ
ติดอยู่พี่
ติดปะ
ติด
โชคดีนะ
ติดอุ้ยติดว่ะ
อืม
เหม็นไหม
วางเลยนะ
ไม่ต้องหรอกคุณถือไว้อะ
เฮ้ยอย่าดับเดี๋ยวดับ
ไปมันไปมัน
งั้นละไปแล้ว
มันจะได้ไม่ต้องมาตามมาหลอกมาหลอนเรา
อืม
ผมว่ามีส่วนแล้วตอนนี้ก็คือทุกคนเสื้อตัวนี้น่าจะมี เพราะถ้าไม่งั้นอาร์ตมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะลองดูนะว่าคืนนี้ถ้าเราตั้งกล้องไว้ มันจะเป็นแบบไหนนะ อาจจะเป็นอาการเดิมหรือเปล่าแต่ตอนนี้เราต้องเผาต้นตอที่เราคิดว่ามันทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วไม่ต้องมาหลอกมาหลอนกันอีกนะ แค่นี้ก็พอรู้แล้วนะทุกคนว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่วิจารณญาณของแต่ละคนนะ ส่วนตอนนี้เราเผาเรียบร้อย ไปดีนะ ไปผุดไปเกิดได้แล้วถ้ามันมีวิญญาณในนี้นะ จะมาอยู่ทำไมจะมาห่วงทำไมเสื้อ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราจะต้องไปทำบุญที่วัดกัน ตามนั้นนะทุกคนตอนนี้เสื้อเป็นสีดำละ
เกรียมแล้ว
ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรก็ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ